งาดำ แต่สมัยก่อนนะมันไม่มีงานวิจัย นะครับ คนโบราณเขาก็เลยเอางาดำมาตำ ให้มันแหลกเป็นผง แล้วก็เอาไปผสมกับน้ำ แล้วก็เอาไปให้คนป่วยดื่ม โอเคไหมเมื่อก่อนเขาใช้งาดำรักษาโรคกันแบบนั้น โดยเฉพาะหมู่มวลของพี่น้องที่นับถือศาสนาอิสลาม ฮิตมากนะเป็นที่นิยมมากในการเอางาดำมาบำบัดโรคนะครับจนถึงขนาดที่ว่าในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานของพี่น้องศาสนาอิสลามซึ่งพวกเราครับ คิดว่าศักดิ์สิทธิ์ไหม นะครับมันคือคัมภีร์ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนะครับ ถ้าคั่วไม่ควรครับ เพราะว่าความร้อนมันจะไปทำลายสิ่งที่มีประโยชน์ในงาดำ จะได้เซลล์มะเร็งครับ ครับคืองาดำถ้าจะได้ประโยชน์สูงสุดจะต้องผ่านการซัก ใช่ไหมนะครับ ไม่ได้ครับเพราะว่าประโยชน์ที่มันอยู่ในงาดำมันจะหายไปเดี๋ยวจะดูสารสกัดเดี๋ยวให้ดูสารสกัดครับ ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะครับมีการเขียนข้อความที่เกี่ยวข้องกับงาดำ แล้วก็แปลเป็นภาษาไทยได้ว่า แท้จริงในงาดำนั้นมียาที่สามารถรักษาทุกโรคนอกจากความตาย ที่งาดำจะไม่ช่วย มีเรื่องเดียวตายที่งาดำไม่ช่วยนอกนั้นช่วยได้ทุกโรค นะครับ มีนักวิทยาศาสตร์ของไทยท่านหนึ่งอยู่จังหวัดเชียงใหม่ ได้มีการเอางาดำไปศึกษาและทำการวิจัย แล้วเขาก็พบว่าในงาดำนั้นมีสมุนไพรมีแร่ธาตุมีสารอาหารต่างๆเยอะมากที่มีประโยชน์กับเซลล์เรา หนึ่งครับงาดำมีอาหารหลักครับครบทั้ง5หมู่เลย คาร์โบไฮเดรตไขมันโปรตีนวิตามินเกลือแร่งาดำมีครบทั้งหมดนั่นแสดงว่าใครก็ตามแต่ที่กินงาดำแสดงว่าเซลล์จะได้สารอาหารครบทั้ง5หมู่เหมือนกับกินอาหารมื้อหลักๆ1มื้อเลยนะครับมีแร่ธาตุเหล็กบำรุงเลือด นะครับมีแคลเซียมบำรุงกระดูก มีในส่วนของโอเมก้า3 6 9วิตามิน B รวมบำรุงสมอง โอเคไหมมีไอโอดีนดูแลระบบต่อมไร้ท่อมีเส้นใยอาหารดูแลระบบขับถ่าย มีแมงกานีสมีสังกะสีปรับสมดุลฮอร์โมนแต่ตัวที่สำคัญที่สุดของงาดำเขามีชื่อว่าเซซามีน สารตัวนี้งานวิจัยพบว่ามันสามารถทำลายวงจรชีวิตของเซลล์มะเร็งได้ เอางานนี้ไปประกวดครับ ผลการวิจัยงาดำของด็อกเตอร์คนไทยคนนี้ได้รับการตัดสินให้ได้รางวัลเหรียญทองมาเมื่อปี 2554 นะครับแล้วก็มีนักข่าวทุกช่องของประเทศไทยเขาเอาข่าวงานวิจัยนี้มาตีข่าวอย่างทั่วโลกเลยนะครับ เขาบอกว่าต่อไปนี้คนไทยโชคดีมากที่จะห่างไกลจากโรคมะเร็งร้ายเนื่องจากว่ามีผลการวิจัยจากนักวิทยาศาสตร์ไทยวิจัยว่ามีสารตัวหนึ่งชื่อว่าเซซามีนจากงาดำสามารถต่อต้านมะเร็งได้โอ้โหพวกเราครับดังกระจายมากเมื่อ10 ปีที่แล้วนะครับดังนั้นปัจจุบันนี้ ก็เลยมีโรงงานผลิตอาหารเสริมหลายๆโรงงาน เขาก็จะมีการผลิตอาหารเสริมและอาหารเสริมบางโรงงานก็จะมีส่วนผสมของงาดำซึ่งแต่ละโรงงานก็จะมีผลิตภัณฑ์งาดำเนี่ยรูปแบบต่างๆกัน บางโรงงานก็มีเป็นผง เป็นแท็บเล็ตอัดแคปซูล บางบริษัทก็จะมีน้ำมันงาดำผสมกับพืชน้ำมันชนิดอื่น แต่วันนี้งาดำของSAPP888เรานะครับ เอาเมล็ดงาดำไปเข้าเครื่องสกัดเย็น แล้วก็คัดเอาเฉพาะหัวน้ำมันงาดำอย่างเดียวเพียวๆ เอามาใส่ไว้ในแคปซูลซึ่งในแคปซูลเราทำมาจากแป้งข้าวโพดใสเป็นเจลาติน1แคปซูลมีปริมาณทั้งสิ้น500มิลลิกรัม ไม่มีอย่างอื่นผสมเลย นั่นแสดงว่าใครก็ตามแต่กินงาดำของเราเนี่ยก็จะได้เฉพาะงาดำหลายคนเคยทานงาดำยี่ห้ออื่นมา พอได้มีโอกาสมาทานงาดำของเราปรากฏว่ามันเห็นผลค่อนข้างรวดเร็วมากกว่า เราเอางาดำมาทำตลาดเนี่ยประมาณ5ปีละ5ปีตลอดระยะเวลา5ปีเรามีเคสเป็นพันๆเคสในเรื่องของการนำมารีวิวในส่วนของผลลัพธ์จากการใช้ นะครับอาทิเช่นนะครับดูนะฮะ เคสนี้นะครับมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงเป็นมา3ปีรักษาไม่หายนะครับ มีโอกาสได้รับการแนะนำให้ทานงาดำ นะครับ อันนี้1เดือนครับธรรมดาจะต้องมีคนประคองอันนี้1เดือนครับไม่ต้องมีคนประคอง นะครับ3เดือนผ่านไปครับ3เดือนผ่านไปครับ สุดติ่งนะสุดติ่งนะ นะฮะ นะครับ เคสนี้นะครับเป็นไทรอยด์เป็นพิษ คนเราถ้าเกิดเป็นไทรอยด์เป็นพิษถ้าเกิดรักษาไม่รักษาก็จะกลายเป็นมะเร็งใช่หรือไม่ใช่ รักษามา9เดือนครับไม่หายครับ จากเดิมเนี่ยน้ำหนักตัว70กว่ารักษาไปรักษามาน้ำหนักตัวเหลือ40เหมือนหนังหุ้มกระดูกแล้วก็ผิวคล้ำๆดำๆกินน้ำมันงาดำเข้าไป3กล่อง น้ำหนักกลับมาคงที่แล้วก็ผิวตัวก็ดีขึ้นแล้วก็ตรวจแล้วไม่พบว่าตัวเองเป็นไทรอยด์เป็นพิษแล้ว นะครับเคสนี้นะครับถ่ายเป็นเลือดมา4เดือน แล้วไปส่องกล้อง ผลการส่องกล้องพบว่าในลำไส้มีก้อนเนื้อ 2.5 เซน และหมอแจ้งว่าเป็นมะเร็งลำไส้ แต่หมอยังไม่ได้แจ้งว่าเป็นมะเร็งลำไส้ระยะไหน ขออนุญาต ตรวจนัดตรวจครั้งต่อไปอีก2เดือนข้างหน้า ระหว่างทางที่มีการรอการตรวจ ก็เลยกินงาดำวันละ6เม็ดครับเช้า3เย็น3เช้า3เย็น3กินไป6เม็ดกินไป2กล่องครับ การส่องกล้องรอบ2ครับ ไม่พบก้อนมะเร็งเหลือแต่รอยแผลในลำไส้และมีการตรวจเลือดครับผลตรวจคือ normal normal แล้วก็ normal แสดงว่าเรื่องมะเร็งโชค ช่วยได้ไหมครับ อันนี้มะเร็งลำไส้ นะครับมีมะเร็งเต้านมนะครับมีหลายเคส นะฮะเคส นี้เป็นโรคไตปัจจุบันนี้คนเป็นโรคไตกันเยอะหรือไม่เยอะครับ เยอะนะ จากเดิมเนี่ยคุณแม่นะครับคุณแม่แป๋วนะครับเป็นแม่ของสมาชิกเราเอง ค่าการทำงานของไตเหลือ 2% ฟอกไตทุกวันปัจจุบันนี้4 เดือนฟอก1 ครั้ง นะค่าไตขึ้นมาเกือบปกติแล้วนะปัจจุบันนี้ นะครับก็กินงาดำเรื่อยๆ เคสที่เป็นโรคเกาต์เป็นมา5 ปีเดินไม่ได้ครับกินน้ำมันงาดำไป5 วันวันละ6 เม็ดครับเช้า2 เม็ดกลาง วัน2 เม็ดเย็น2 เม็ดครับกินหมดไปทั้งหมด5 วันครับกลับมา เดินได้ครับ เยอะครับยูริกเยอะไง นะครับต่อมาครับเคสนี้กล้ามเนื้ออ่อนแรงอยู่ดีแขนขาหมดเรี่ยวมีแรงเดี๋ยวนี้ก็เป็นกันเยอะนะแบบนี้ฮะ นะครับกินน้ำมันงาดำไป3 แผงครับ ปัจจุบันนี้เดินได้3 แผงแผงละ15 เม็ดกินไป45 เม็ดครับ เดินได้ นะครับเคสนี้เป็นอัมพฤกษ์ มาหลายปี ธรรมดาเนี่ยจะต้องใช้ไม้เท้า ในการประคอง กินน้ำมันงาดำไป2 เม็ดก่อนนอน ตื่นเช้ามาเป็นอย่างนี้ครับ ไม้เท้าทิ้งแล้ว อันนี้แค่วันเดียวนะ เดินตัวปลิวลืมไม้เท้าเลยเอางี้ดีกว่า นะฮะนี่เป็นไง อ่ะ ต่อมาครับเคสนี้เป็นอัมพฤกษ์มาหลายปี กินน้ำมันงาดำไป6 กล่อง ประมาณ2 เดือนกว่าครับหยิบจอบมาขุดดินได้ ธรรมดานอนติดเตียงนะ ฮะ เคสนี้ก็เป็นหนักมากครับเป็นเคสที่ทำให้ผมทึ่งก็คือเป็นโรคผู้ป่วยนอนติดเตียงซึ่งปัจจุบันนี้เป็นกันเยอะมากเช่นเดียวกัน รักษามา6 ปีครับผ่าสมองไม่หาย ลูกสาวซื้อน้ำมันงาดำมาให้พ่อทานครับ1 เดือนครับ1 เดือนครับ3 เดือนครับ กินน้ำมันงาดำ เนี่ย คือไม่เชื่อมันก็ต้องเชื่อแล้วอะนะครับอ่ะต่อมาครับบรรดาแผลบ้างนะครับไฟไหม้น้ำร้อนลวกแผลฝีแผลหนองแผลเรื้อรังแผลกดทับ แผลอะไรก็ตามแต่ที่ว่าหายยากๆอย่าเพิ่งสิ้นหวัง ลองเอาน้ำมันงาดำไปรับประทานแล้วก็ไปทาบริเวณแผลที่เป็น ถ้าไม่หายเอากล่องเปล่ามาคืนผมแล้วเอาตังค์ทั้งหมดคืนไป อันนี้ผมท้าลบทั่วราชอาณาจักรไม่ว่าจะเป็นชนชาติไหนก็ตาม อันนี้เบาหวาน อันนั้นโดนตะปูอันนั้นโดนหนามตำเนี้ยอันนี้โดนตะปูตำนิดเดียว แล้วรักษามันก็ลาม ลามลามลามจนหมอสั่งตัดเท้า1 เดือน 2 เดือน ครับ อันนี้ทาน้ำมันงาดำไป2 เดือน 3 เดือน อันนี้เป็นเบาหวานและเป็นแผลที่หลังเท้านะ อันนี้เป็นเบาหวานที่ อันนี้หลังเท้าเมื่อกี้ฝ่าเท้าเป็นเบาหวานและเป็นแผล ก็ถูกหมอสั่งตัดเท้าเรียบร้อยแล้ว เอาน้ำมันงาดำไปทานและไปทา เนี่ยครับ เบาหวานเนี่ยครับ ส่วนใหญ่แผลเนี่ยคือแผลเบาหวานที่มันไม่หาย แต่นั้นมันรักษาไม่หายครับ นะครับ แล้วก็เอาไปทา1 เดือน 2 เดือน คิดว่าแผลนี้หนักไหม อันนี้หนักสุดครับ อันนี้ ทีแรกถ้าผมไม่เห็นตรงนี้ผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะ นึกว่าเนื้ออะไรนึกว่าก้อนเนื้อหมูที่มันเน่าอะไรประมาณนี้ นะครับเป็นเบาหวานครับ เริ่มต้นจากโดนยุงกัดแค่นั้น รักษามา10 ปี ไม่หาย รักษาแผลมา10 ปีกว่าไม่ดีขึ้นเลยกินน้ำมันงาดำ3 กล่องใช้เวลา3 เดือนแผลที่เป็นมา10 กว่าปีก็จะเป็นแบบนี้ เอาให้ชัดๆแบบนี้ พี่ว่าจะมีแผลอะไรที่มันน่ากลัวกว่านี้ไหม ความจริงหลายคนส่งเรื่องแผลมาให้ผมเยอะมากนะครับแต่ว่าผมเอาเคสพวกนี้เป็นเคสที่เป็นอุทาหรณ์ให้ดูว่าวันนี้ขนาดแผลขนาดนี้งาดำยังเอาอยู่